สวัสดี
ดีจ้า
จ้า เล่นแมปอะไรอีกเนี่ยซัมเมอร์ อันนี้ใครอ่ะโอ้นี่ซัมเมอร์อีกเหรอ ทำไมหัวใหญ่เริ่มเทิมไปเลยมีแต่หัวมีกับมือ เฮ้ยเอ้าเอ้า ไปไหนเนี่ย จะพาไปไหนโอ้ยตก อ๋อหิ้วหัวไปเลย <laughs> โดนหิ้วหัว โอ้โดนหิ้วหัวไปเลย <laughs> อ้าว ถึงไหนเนี่ยว้าว มีสวนสนุกด้วยเหรอซัมเมอร์ ใช่ไหม
ใช่
ได้ขี่ตัวนี้เหรอ
ต้องรออันนั้นก่อน
ขี่
ต้องรออันนั้นก่อน
รอรถไฟเหรอ
ต้องรอคนเล่นเสร็จก่อน
โอเคเดี๋ยวรอรถไฟก่อนเนาะ โอ้ซัมเมอร์มาขี่กับพ่อให้ตัวขี่ได้ไหมล่ะ
หนูขี่ไม่ได้
อ๋อเพราะว่าซัมเมอร์ทำไมมีแต่หัวกับมือ ตัวไม่เห็นมีเลย ตัวใหญ่เริ่มไปเลยอ่ะ พ่อรอรถไฟก่อนโอเคไหมนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว รถไฟมาแล้วขี่รถไฟกัน นี่
ถ้าขี่แล้วใช่ไหมเร็วมันก็จะไป
โอเค โอ้ยออกแล้วไปแล้วอู้ว้าว อู้สูงสูงโอ
ถ้าถึงแล้ว
้ สุดยอดไปเลย
พ่อ ถ้าถึงแล้วลงนะ
จ้า โอเค
แล้วหนูจะพาไปอันอื่นอยู่
ว้าว โอเคนี่โอ้รถไฟเหาะสู้ สนุกมากโอ้ โอ้ รถไฟเหาะโดนัท
หนูบอกแล้วพ่อหนูบอกแล้วมันสนุก
โอ้ สุดยอดไปเล
หนูบอกแล้วเห็นไหมมันสนุกมาก
ย ว้า
เห็นไหมมันสนุก
วโอเค
เพราะว่าแบบนี้มันโคตรสนุกพ่อลงเร็ว
หรอ โอเคโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันไหนอ่ะ
หนูหยิบพ่อไปเลย
อ๋อหิวหัวไปอีกแล้วแล้วจะพาไปไหนต่อเนี่ย ว้าวอันนี้เป็นบ้านต้นไม้เหรอตรงนั้นอ่ะ
ใช่แล้ว
ว้าว
เดี๋ยวแป๊บนึง ที่พักของพ่อจะอยู่ตรงนั้นนะ
ตรงไหนจ๊ะ
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูบ้านโคตรสวยเลย
โอเคเป็นที่พักของพ่อเหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วเอาข้างบนคืออะไรอ่ะโดนัทข้างบนโดนอ่ะ
ไหน
นั่นอ่ะ
อันนี้คือด่านออบบี้
เหรอ
ใช่แล้ว นี่บ้านมาถึงแล้ว
โอเค thank you จ้า
ชั้นบนก็มีนะ
โอ้บ้านสวยขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ บ้านสวยจังอ่ะ ขอบคุณมากเลยซัมเมอร์ แล้วเขาก็เข้าไปดูบ้านก่อนนะ โอ้บ้านสวย มันมีโดนัทด้วยอ่ะ เมื่อกี้พอเจอโดนัทอยู่ไหนอะ นี่ไงนี่ไง นี่เจอโดนัท ว้าว เออตกมาฝั่งนี้แล้วอ่ะ ซัมเมอร์อยู่ไหนอ่ะ
หนูคุยกับเขาอยู่
ไหนอ่ะ
หนูคุยกับคนนี้
เหรอ อ้าวทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน
ก็เขาตามหนูมาตลอดอ่ะ
เหรอ พ่อปีนขึ้นผมตรงผมเขาได้ไหม ไม่ได้
พ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> โอเค
หนูหยิบ พ่อไปบ้านอื่นดีไหม
โอเค ไปที่ไหนอะ
บ้านนี้โคตรสวยอ่ะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยมีถึงสามชั้น
ว้าวสวยสวย
จะให้เข้าอยู่ตรงไหนดีแต่บันไดมันขึ้นจ้าถ้าเราไปบ้านอื่นเนาะ
โอเค โอเคจ้าไปมีเครื่องเล่นอีกไหมล่ะ
พ่อ อันหนู
ไอยอ๋อนอนเลยพ่อก็จะนอน โอเค เอา
ไม่
บ้านสวยบ้านสวย
หนูนี่ตอนเราขยับใช่ไหมนอนเลย
อ๋อนอนเลย
อันที่สามมันถึงจะนอนให้
อ๋อโอเคนี่ไงนอนแล้วไปนอนก่อนนะ
โอเค
โอเคตื่นละ ไปกันต่อ
แต่แป๊บนึงหนูจะทำทาง
หืมไหน
มาขึ้นมือหนู
โอเค ติ๋ง
ขึ้นยัง
ขึ้นเลยจ้าไปเลย
หนูจะพาไปเล่นไชเลอร์
ว้าวโอเค
เพราะว่าตอนเช้าแล้วไง
โอเค
แป๊บนึงมันขึ้น มา ลง
โอเค ถึงแล้วอ้าว
ลง ลง
ลงแล้วจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องขยับไปอีกขยับไปอีกพ่อ
โอเค โอ้เอาทำไมไม่ลงอ่ะสไลเดอร์ไม่ลงอ่ะ
หนูดูแล้ว
เดี๋ยวนะ
พ่อเผลอกระโดดหรือเปล่า
เออลงแล้วลงแล้วโอ้โอ้หมุนติ้วหมุนติ้วโอ้ถึงแล้วเอ้า อยู่ตรงน้ำแล้วเนี่ยโอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำนี
ไม่
่
กินนะ
โอเคสนุกจังเลย
ฮะ อะไรอ่ะเขามาขอ
เอาพ่อขึ้นไปเร็วจมน้ำอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปไหนต่อ
ไป
ไปไหนเนี่ย
มา สองคนนี้ขี่รถนะ สองคนเพื่อนกับพ่อขี่รถด้วยกันนะ
เหรอโอเค
ไอ้หนง
อ้าว โอเค
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถ
แอนอ้าว
อ๋อ
ใครขับอ่ะเพื่อนขับ
ไม่รู้ ไม่รู้
เปินเปินไม่ไปอ่ะ
อ๋อ อ๋อคุณ
อ๋อเพื่อนขับเพื่อนขับ
นั่น
ไอ้ มัน
มันแม่น
เสียงรถมอไซค์เลย ไปไหนเพื่อนจะพาไปไหนน่ะ เออสิน่ะ อัน โอ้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  โอ้
โอ้ จ้ะพ่อลงได้
โอเค
แล้วหนูว่าจะพาไปไหนสักหน่อย
โอเคพอลงแล้ว
แต่แป๊บนึงหนูจับพ่อสักก่อนได้ไหม
เอาเพื่อนก็ไปด้วยใช่ไหม
เออว่ะ ตักแบบนี้ไปเลย
อ๋อ เอาเพื่อนไปได้ด้วย
หนูเอาสองมือนะเพราะว่าเรามีสองมือไม่ใช่เหรอ
ใช่เรามีสองมือ โอ้บ้านต้นไม้
อันนี้คือบ้านหนูแหละ
เหรอ
ใช่เขาว่าบ้านยักษ์อันนี้คือบ้านยักษ์ แต่หนูใจดีไง นี่มีหมอตรงนี้
โอเคเดี๋ยวลงว้า thank you
และอีกคนนึงอ่ะต้องอีกคนนึงก็จะ อยู่ตรงนี้นะ
เนาะ ลงไปดูข้างล่างได้ไหมเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ อุ้ยถ้าข้างล่างก็ตกเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ตาอยากไป
บันไดอยู่ข้างหน้าถ้าตัวนี้ก็ตกเลย
พาดูนี่
อ้าวหิ้วหัวเพื่อนไปเลยนะ
หนู
<laughs> โอ้หิ้วหัวพ่อไปแล้
ให้อยู่ตรงหมอน
ว ฮะ
ให้อยู่ตรงหมอนนะเพราะว่าจะไปเอาอาหารมาให้
โอเคเอานอน
บ๊ายบายนะ
โอเค นอนก่อนนี่นอนผ้านี่ไปเลยอ้าว เอา เอา
อ๋อ
เอา
พ่ออยู่ที่อันสามไงพ่อทำอยู่อันที่อาสา
เอา เอา เหรอ เอา
พ่อกดอันที่อันสามไง
<laughs> เอานอน
เฉย
นอนรอไปเลย นอนรอซัมเมอร์เลย นอนดีกว่า เฮ้ยได้อะไรมา เฮ้ย จริงเหรอ ว้าวโดนัทก้อนโต เฮ้ยแต่ทำไมมันเป็นเหมือนมีเป็นแมวเลยอ่ะ เนี่ย
ถ้ากินเสร็จแล้วมาขึ้นอันนี้นะ
ตรงไหนจ๊ะ
นี่ ขึ้นอันนี้
ขึ้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูหยิบพ่อให้พ่ออยู่นิ่งๆสักหน่อยได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวจะพา
เออ
เอาเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนนะ
ฮะหนูถืออาหารแล้วก็ เพื่อนไปด้วยไปเลย
เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูปล่อยอาหารก่อน
โอเค
เอ้า
เอา
ทำไมพ่อมาอยู่ด้วยเนี่ยฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่กับหนูอ่ะอยู่มือหนูตลอดเลย
ก็ หนูก็จับพ่อไปไง ใช่ไหมล่ะ โอเคไปเลย เออเออ
โอ้มีคนยิงปืน
ใครยิงอ่ะ เขายิงใครอ่ะ
มันยิงหนูตลอดแหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ พ่อ เล่นอันนี้รอนะถ้าเล่นอันนี้รอนะหนูจะไปจัดการเพื่อนสักหน่อยเพราะว่าเพื่อนคนนั้นมันมายิงหนู
จ๊ะ เหรอให้พ่อไปช่วยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรพ่อช่วยไม่ได้
เหรอ
หนูทำเอง
โอเค
งำงำงำ
ไหนดูตรงไหนอันนี้เหรอ อุ้ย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 เอาจัดการเลยซัมเมอร์นี่เหรอเราต่อสู้กับเขาเหรอ เฮ้ยเอาเออเขายิงซัมเมอร์เอาไม่ใช่มีดเหรอ ซัมเมอร์ไม่มีปืนเหรอ ฮะซัมเมอร์เอ้า
หนูเอามีดมาบัง
เหมือน เหมือนผีกระสือลอยเลยมั้ง <laughs> ซัมเมอร์ไปแล้วเอาจัดการไปเลย
แป๊บหนึ่งมันหนีไปแล้ว
โอเค
โอ้
เออ เออนี่เข้ามาแล้ว จัดการให้พ่อช่วยไหมล่ะ
ไม่เป็นไร พ่ออยู่มือกับหนูแหละแล้วหนูพาไปที่อื่น
โอเค เออไปเลยไปเลย
โอ้มีคนนี้ก็ยิงปืนนะ
เหรอ
ใช่
อย่าพาไปไหนอ่ะ
อันนี้ที่พักของพ่ออันนี้อันนั้นคือที่พักของหนูนะ โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
อันนี้คือของเพื่อนอันนี้คือของเพื่อน
เหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็คือที่ ค่ะอันนี้คือที่พ่อ
โอเค พ่อนอนก่อนนะเอาทำไมพ่อเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
อ๋อพ่อเอาวันที่3หรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่หยิบพ่อไปไหม โอเค
น้อง
เฮ้ยเฮ้ยตก
เอ้าก็เพื่อนมันมาบังอ่ะ
โอเค
อยู่ที่นอนเนาะ
โอเคพ่อก็จะนอนแล้วทีนี้ โอเคราตรีสวัสดิ์เอ้า
พ่อ
จับพ่อมาทำไมอีก
อะไหนอ่ะ ก็
เนี่ย
หนูจะจับเพื่อนตกแมปอะ
เอ้าเหรอ
หนูเพื่อนตกแมปแล้ว
เหรอ
<laughs> หนูแกล้งเพื่อนเพราะว่าเพื่อนมันมา เผื่อเพื่อนมันมาแกล้งพ่อไงหนูก็เลยจัดการเพื่อนให้
เออ เอาตกเดี๋ยวพ่อขึ้นไปเองก็ได้
นี่เห็นบันไดตรงนี้ไหม
ไหน
เห็นบันไดตรงนี้ไหมเนี่ยน่ะเนี่ยตรงที่ทางขึ้นน่ะ
พ่อหาดูก่อนตรงไหนนะ หยิบหยิบพ่อไปเลย
น้อง
โอเค จะได้นอนสักที โอเคลาตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนครับ ไว้เจอกันแบบต่อไปเนาะ
โอเค
ฝากกดติดตามด้วยใช่ไหม
ใช่
ไว้เจอกันต่อไปจ้า
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
จ้า
จ้า